สามเหลี่ยมการเงินนะที่ใครกำลังสนใจเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยไม่ควรพลาดนะอย่างแรกเลยคือเราเนี่ยจะต้องสร้างรากฐานที่มั่นคงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินเก็บสะสมนะเพื่อสำรองฉุกเฉินนะ3-6 เดือนนะแล้วก็ส่วนต่อมาก็คือเป็นการวางแผนประกันนะเพื่อคุ้มครองไม่ให้ cash flow เรามีปัญหาในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะต่อมาเราก็จะเริ่มออมระยะสั้นกลางยาวนะซึ่งอันนี้แผนแล้วแต่คนนะไม่ว่าจะเป็นแผนระยะสั้น1ปีนะหรือว่าแผนระยะกลางนะ1ปีถึง3ปีนะแผนระยะยาวเนี่ยอาจจะเป็น5ปีถึง10ปีแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะ เก็บเงินภายใน1ปีนะเพื่อต้องการที่จะซื้อของขวัญให้รางวัลของตัวเราเองหรือว่าเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวนะหรือว่าการเก็บเงินเพื่อจะดาวน์บ้านดาวน์รถอะไรก็ตามนะ ส่วนสุดท้ายนะยิ่งเรามีระยะเวลาไม่ว่าจะเป็น3ปี5ปี10ปีหรือว่า10ปีบวกๆระยะเวลาที่ยิ่งยาวเราสามารถใช้ตัวแผนการลงทุนเนี่ยมาช่วยทำให้มันเร่งอัตราการเติบโตของเงินต้นเราได้นะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะที่พลาดไม่ได้นะก็คือเรื่องของการส่งมอบมรดกให้กับคนรุ่นหลังนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราก็ดีหรือว่าคนรอบตัวของเราก็ดีนะครับ อย่างที่บอกเลยเริ่มต้นเราจะต้องมามีรากฐานที่มั่นคงก่อนนะก็คือเรื่องของเงินออม 3-6 เดือนนะสภาพคล่องเราต้องมีนะจดบัญชีรายรับรายจ่ายรู้นะว่าเราจะมีเงินออมต่อเดือนเท่าไหร่นะ ต่อมานะเริ่มวางแผนระยะสั้นกลางยาวนะไม่ใช่ว่าเราจะใช้จ่ายไปอย่างแบบอยากซื้ออันนั้นอยากซื้ออันนี้เราซื้อเลยอันนี้อาจจะไม่ได้นะเพราะว่า ประเทศไทยเราโอกาสที่คนจะเกษียณได้ก็มีไม่เยอะนะถ้าอยากเกษียณได้อย่างมั่นใจนะก็การวางแผนการเงินตรงนี้สำคัญมากๆนะ แล้วยิ่งระยะยาวโอกาสที่เราเนี่ยจะใช้สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นพวกหุ้นอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะ ส่วนสุดท้ายก็คือการส่งมอบมรดกยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะ มรดกปกตินะฮะการส่งมอบเนี่ยก็จะเสียภาษีนะซึ่งจริงๆแล้วมันมี product หรือสินค้าที่ทำให้เราเนี่ยส่งมอบได้โดยที่ไม่เสียภาษีนะ แล้วถ้าเกิดใครที่สนใจนะต้องการคำแนะนำนะก็สามารถแอดไลน์ที่ QR code นี้ได้นะแล้วถ้าเกิดหรือว่าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะสามารถพิมพ์รายละเอียดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะก็จะมีทางผมและทีมงานนะคอยช่วยกันตอบนะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ